สนุกไหมลูกเลี้ยงแพะเนี่ย
สนุกครับ แล้วก็มีพวกลูกแพะวิ่งเล่นไปกอดเล่นนะ
อ๋อไปกอดเล่น
โคตรมันอุ่นครับ
เคยหายไหม
เคยให้ตัวครับเป็นลูกแพะ
วันที่ต้องขายเขาไม่เศร้าเหรอลูก
บ้านผมอยู่กัน4คน มีพ่อแม่น้องชายแล้วก็ตัวผมเองครับ อาชีพหลักของบ้านก็คือการเลี้ยงแพะครับ ตาเป็นคนลงทุน พอได้เงินมาก็มาแบ่งกับตาครับ แบ่งกันคนละครึ่งครับ ผมเลี้ยงแพะไว้ก็ตัวเมียก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์สืบลูกต่อไปครับ แล้วตัวผู้ลูกรุ่นเล็กๆก็จะเอาไปค่ายครับ ก็ขายตอนช่วงวัยรุ่นครับ อายุสักประมาณ3เดือนครับ ตัวละ 1,000-2,000 นะครับ มีทั้งหมด 70 ตัวครับ
เลี้ยงแพะมานานแค่ไหนแล้วลูกตัวหนึ่ง
5 ปีครับ
5 ปี
ครับ
ปีนี้หนูอายุเท่าไหร่นะ
11 ครับ
11โอ้ตั้งแต่6 ขวบเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้โหวันที่ต้องขายเขาไม่เศร้าเหรอลูก
ตอนแรกผมก็เศร้าๆอยู่ครับ แต่ผมจะมีตัวโปรดอยู่ตัวครับ ตัวคือตัวที่หายไปนะครับ ครับ
อ๋อจะขายเขาไหมตัวนี้
ว่าบอกพ่ออยู่ครับว่าจะไม่ขาย
อ๋อจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเลยโอเค
จ้า
แล้ววันนี้เนี่ยนะเขาจะเอาแพะมาอยู่บนเวทีเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะนี่นะ
นั่นน่ะดิ
การมาของไนท์จะทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิตในการเลี้ยงแพะมากขึ้น
ครับ โอ
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
้
สวยงามมากครับนั่นคือแพะของครอบครัวเรานะลูกนะ
ครับ
กินหญ้าใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> เออจริงๆมันเป็นสัตว์ที่มันเหมือนหมานะเหมือน
เนาะ
เข้าสู่ภารกิจแรกครับ ให้ไนท์เนี่ยพาแพะเดินแบบซิกแซกไปกลับแต่ต้องทำสิ่งนี้ภายในเวลา
อุ้ย
45 วินาทีโอ้โหไนท์พอฟังโจทย์แล้วไนท์นึกถึงแพะในสังกัดของเราตัวไหนครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมีเป็นค่าย
เขามีค่ายแพะสิทธิ์น้องไนท์
แพะไม่ใช่ค่ายเพลง
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ายเพลง
มีแพะ อยู่ตัวนึงที่ผมเลี้ยงไว้ผมชอบขี่มันเล่นนะ
ชอบขี่เขาเล่นเขาชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อกาแฟครับ
กาแฟ
กาแฟ
ขี่ได้เลยเหรอลูก
ครับ
ขี่แบบยกขาลอยได้เลยป่ะ
ครับเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ยเหรอ
เมื่อตอนเขาเด็กๆใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
อ๋อ
ตกลงคัดเลือกคือน้องกาแฟนะ
8 ปี ครับ
น้องกาแฟนะครับทีมงานครับพาน้องกาแฟมาดูหน่อยครับ นี่ครับ ไหนต้องไปหาน้องกาแฟครับ ตัวไหนคือกาแฟครับ
นี่น่าจะเป็นตัวนี้
นี่คือหายังไม่เจอใช่ไหม ปนกันอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ครับนี่คุณพ่อใช่ไหมลูก
ได้ครับเอาตัวเองตัวแปะ
นี่กาแฟครับมาแล้วครับ
เอาไปแกล้งเขาอีก
กาแฟโหดูซนมาก ท่านคณะกรรมการครับ นี่คือความง่ายของน้องไนท์
ทำไม
เราให้ใช้เหยื่อล่อครับ ก็คือจะเอาเหยื่อมาล่อกาแฟ ให้เขาแบบเดินตาม
อ๋อให้กาแฟเดินตาม
มันไม่ได้ยากเกินไปก็เอาเหยื่อล่อก็เหมือนกับคือเขาไม่รู้ไงเขาก็พาไปเรื่อยๆก็กินไป
อ๋อคือเขาก็อยากกินอย่างนั้นแหละ
ก็ไปเรื่อยๆครับแต่ความยากคือทำยังไงให้ไปกลับได้ในเวลา 45 วินาที
อ่า
อ้าว
คือแพะเนี่ยครับ
ไปซะแล้ว
ปัญหาคือเขากินหญ้าครับ
โธ
ตรงนั้น่ มีหญ้าเต็มไปหมดดังนั้นเขาอาจจะไม่อยากกินที่อยู่ในมือครับ เขาก็จะไปกินหญ้าไงครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าใจกติกาทั้งหมดนะครับ
เข้าใจครับ
ครับ
เวลา 45 วินาทีครับเริ่มแล้วครับ
ไป เร็วเร็วมามาเร็วมามาเร็ว
อ๋อนี่คือเขาเหมือนจะเอาอาหารล่อใกล้ขึ้นนะครับ
มาเร็ว
ใช่ไหมลูก
มาเร็วกาแฟ
ครับ
แล้วเราเดินเร็วขึ้นไหมลูก
เร็วขึ้นครับ
มามาก็เร็วเร็ว
ไหนมีเชือกมัดอยู่ในตัวถาดหรือเปล่าลูก
ไม่มี
มีเชือกมัดปากน้องก็อยู่หรือเปล่าเนี่ยติดเลยนะ
รีบก่อน
ไม่ได้เอามันเอาค้างกดไปครับ
อ๋อคือเขาเอาคางกดไปในนั้นเลยนะครับ
ไปเร็ว
มันจะกินใช่ไหม
ครับ
เวลาดีครับ
โห
เวลาดีครับ
ไป
นี่คือหน้าของน้องกาแฟติดอยู่ในถาดเลยนะครับ อยู่ในกระมังเอาไม่มีอะไรติดจริงครับ เวลาครับเวลา
โอเค
โอ้โห เฮ้ยเหลือด้วยอ่ะ
อยากเป็นนักดนตรี มีวงดนตรีของตัวเอง ไม่อยากรอแลมางานทำอยากเป็นนักดนตรี อยากมีชีวิตแสนสุข ก้าวเดินด้วยเสียงดนตรี เพราะฉันมันหัวไม่ดี เรียนกี่ปีก็สอบได้ที่โล
เลยมาร้องเพลงเปิดหมวก ให้คุณทุกคนได้ฟัง มาตามล่าหาฝัน กับกีตาร์คู่ใจของผม อยากเป็นนักดนตรี ชีวิตแสนสุขสันต์ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงดนตรี ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงดนตรี
ตอนนี้ Super10 ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ